ที่มีอายุยืนยาว เพราะผู้ที่มีอายุมีชีวิตเท่านั้น จึงจะสร้างความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ จึงจะมีโอกาสได้รับผลของความดี คือความสุข อันเป็นผลจากความดีที่ตัวเราทำเอาไว้ ถ้าไม่มีชีวิต ไม่มีอายุ ความดีเก่าที่จะส่งผลเป็นความสุขความเจริญเราก็รับไม่ได้ แล้วความดีใหม่ที่จะสร้างก็หมดโอกาส เพราะฉะนั้นสัตว์โลก จึงปรารถนาความมีอายุ และความมีสุขภาพดี วันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเอง จริงๆตรงจริงๆก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แหละเอานะ โดย อนุมาน เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ มากราบเท้าคุณยายเป็นลูกศิษย์ของท่าน เมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี ก็ได้พบหนทางสว่าง จนกระทั่งได้ ออกบวชเมื่ออายุ สามสิบเอ็ด แล้วก็ได้ ถ้าว่าไป ตามความเป็นจริงก็คือ ก็ได้เกาะเอวคุณยาย เกาะเอวหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ สร้างบุญสร้างบารมี ตลอดรอดฝั่งมาได้ถึงวันนี้ แล้วก็อานิสงส์ที่เกาะยาย เกาะเอวคุณยาย เกาะเอวหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของพวกเรามา ก็เลยพอมีแรง ที่จะประคับประคองพวกเราหมู่คณะ ให้สร้างบารมีกันที เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาได้ จนกระทั่งถึงวันนี้ ถ้าลำพังตัวเอง ไม่มีคุณยายอาจารย์ ไม่มีครูแม่ใหญ่ ที่ชี้ทางให้ นำทางในการสร้างบุญสร้างบารมีมาให้ วันนี้ก็คงไม่มี ตัวหลวงพ่อเองก็ จะเป็นจะตายไปแล้ว ไงก็ไม่รู้ เพราะท่านได้เจอทั้งสองท่าน โอกาสจะเห็นความสว่างในการสร้างบุญสร้างบารมี มันคงริบหรี่เต็มที เพราะว่าแม้จะมีพระไตรปิฎก ให้ได้อ่าน มีตำรับตำราในการสร้างความดีให้ได้ค้นคว้า แต่ว่าถ้าไม่มีต้นแบบในการสร้างความดีให้ดู มนุษย์ทั้งหลายก็จะ คิดว่าที่ตัวเองทำอยู่แล้วนั้นนะดีแล้ว ทั้งที่บางคน ยังไม่ได้ทำความดี เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำความชั่ว ก็มักจะโมเมเอาว่าตัวเองดีแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำความดี หรือบางคนได้ลงมือทำความดีมาบ้างแล้ว แต่ว่ามันเป็นเพียงความดีเล็กๆน้อยๆแบบเด็กๆทำกัน แต่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ มีสติปัญญา มีกำลังวังชา มีกำลังทรัพย์ มากมายพอที่จะทำความดีอะไรได้อีกเยอะ แต่ไม่มีต้นแบบให้ดู ก็คิดว่าสิ่งที่ตัวทำเพียงเล็กน้อยนั้น มากพอแล้ว อย่างที่คนส่วนมากในโลกเป็นกันอยู่ขณะนี้ แต่ว่า เมื่อมาเจอต้นแบบอย่างคุณยายอาจารย์อย่างหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ ซึ่งท่าน ทำความดีแบบ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน พอเราเห็นอย่างนั้นเราก็รู้ทันทีว่าเออ เรานี่ไม่ใช่แสงอาทิตย์ซะแล้ว เรานะไม่ใช่แสงตะเกียงด้วยซ้ำ มันแค่แสงหิ่งห้อยเท่านั้นเอง รู้ตัวอย่างนี้ ก็รีบโดดคว้าเอวคุณยายโดดคว้าเอวครูไม่ใหญ่ตามมา ถามว่าทำไมครูไม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ท่านจึงได้ สามารถสร้างความดีอันยิ่งใหญ่กันออกมาได้ ก็คล้ายๆกัน คือท่านก็ มีโอกาสพบ หลวงปู่ของเรา หลวงปู่ ได้จ้ำจี้จ้ำไชการสร้างบุญสร้างบารมี แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เกับคุณยายแล้วก็ทำให้คุณยายนับถือคณะในยุคก่อนนั้นอยู่ คุณยายที่ตาสว่าง ท่านกอดเอวหลวงปู่บัน แล้วก็มาลากเอาเอาหลวงพ่อครูใหญ่ๆมา ครูไม่เล็กก็กอดเอวทั้งสองท่านก็มาเจอกับพวกเรา ก็ได้หอบหิ้วกันมาอย่างนี้ จะเห็นว่าการสร้างบารมี ให้ได้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจนั้น เพียงจะอ่านจากพระไตรปิฎก จะอ่านจากตำรับตำรา มันไม่พอ จะต้องมียอดกัลยาณมิตรชนิดที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน สร้างความดีให้เราดูด้วย สร้างบารมีให้เราเห็นชัดๆ และบางอย่างแม้เห็นชัดๆ ก็ยังไม่เข้าใจ ต้องให้ท่านอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีก และบางเรื่องที่ลึกซึ้งต้องการความพยายามสูง แม้ท่านจ้ำจี้จ้ำไชอธิบายแล้ว บางที เรี่ยวแรงของเรา มันไปไม่ค่อยจะถึง ท่านก็ฉุด ท่านก็ลาก ท่านก็ดึง เอาเราไปทำความดีใหญ่ๆนั้นจนได้ นี่คืออานุภาพของครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตร ประเภทเอาชีวิตเป็นเดิมพันสร้างบารมี แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามได้พบผู้คน